นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลีสิกขา นะมาที่หน้า 324 เป็นวิธีการแปลเกี่ยวกับภาวศัพท์ แล้วก็ตัทธิตในภาวะตัทธิตนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการแปลเฉพาะตัวของเขาอยู่นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กัน วิธีการแปลภาวะศัพท์และตัทธิตนี้ก็คือภาวะตัทธิตนะ 1. ภาวะศัพท์หรือตตะตาปัจจัย เข้าสมาสกับกิริยาตปัจจัยนะครับ ตรงนี้เข้าสมาสกับกิริยาที่เป็นตปัจจัย แล้วก็ตปัจจัยนั้นเป็นกัตตุวาจก นะจะให้แปลว่า อันว่าความที่ แล้วก็ กระโดดไปหาศัพท์ฉัฏฐีวิภัตตินะครับ แห่ง แล้วก็กลับมาที่เดิม นะอย่างเช่น ตัสสะคตภาโวนะเนี่ยคตะเนี่ยนะครับเป็นธาตุเป็นกิริยาตปัจจัยที่ต่อกับภาวศัพท์ คตัตตังก็เป็นคตะ ที่แปลว่าไปแล้วนะครับ กิริยาตปัจจัยต่อกับตตะปัจจัยใน ภาวะตัทธิต นี่ก็เป็น กิริยาตปัจจัยต่อกับตาปัจจัยใน ภาวะตัทธิตนะครับคตภาโวคตตังแล้วก็คตตาแปลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตตะปัจจัยหรือตาปัจจัยเองก็ใช้แทนภาวะศัพท์นะครับฉะนั้น 3 คำนี้แปลเหมือนกัน ถ้าไปเจอคตภาโวคตตังหรือคตตานะครับกิริยาตปัจจัยต่อกับภาวะศัพท์นะตปัจจัยนั้นเป็นกัตตุวาจกก็จะให้แปลแบบนี้นะครับ อันว่าความที่แห่งบุคคลนั้นไปแล้ว นะครับ ดูนะอันว่าความที่เนี่ยภาโวศัพท์นะครับภาโวตตะแล้วก็ตานะครับแปลว่าอันว่าความที่เราก็วิ่งไปที่ข้างหน้าก่อนอันว่าความที่แห่งบุคคลนั้นแล้วก็กลับมาที่เดิมไปแล้วครับ เนี่ย วิธีการแปล ก็จะแปลแบบนี้นะครับอันว่าความที่ แห่งบุคคลนั้น ไปแล้ว นี่เหมือนกันนะครับความที่ออกจากตตะอันว่าความที่ แห่งบุคคลนั้นไปแล้ว เนี่ย ความที่ออกจากตาปัจจัยนะครับอันว่าความที่แห่งบุคคลนั้นไปแล้ว ต่อมานะครับ หาก ต่อกับตะแล้วก็ตัพพปัจจัยนะครับก็คือภาวะศัพท์แล้วก็ตตะ ตตะตาปัจจัยเนี่ย หากต่อกับตะ ปัจจัยแล้วก็ตัพพปัจจัยซึ่ง กิริยาตัวนั้นเป็นกรรมวาจก จะให้แปลว่า อันว่าความที่แห่ง แล้วก็มีอันเข้ามาด้วยนะครับ แห่งไม่พอมีอันเข้ามาด้วยแล้วค่อยมาที่กิริยาของเขาที่แปลว่าแล้วหรือพึงนะครับตะปัจจัยแปลว่าแล้วตัพพปัจจัยแปลว่าพึง มาดูตัวอย่าง ภาโวนะอันว่าความที่ ตัสสะ แห่งคำนั้น ต้องมีอันเข้ามานะครับใส่ปุคเลนะเข้ามาอันบุคคลวุตตะกล่าวแล้ว เวลาแปลจริงๆเนี่ยบทบาลีจริงๆเนี่ยตัวอันบางทีเราจะไม่เห็นแบบนี้แหละเราต้องใส่เข้ามาเองนะครับ อันว่าความที่ แห่งคำนั้นอันบุคคล กล่าวแล้ว นะครับ แล้วก็อีกอันนึง ถ้าเป็นตตะแล้วก็ตาปัจจัยก็แปลเหมือนกันนะครับ วุตตะ วุตตตังแล้วก็วุตตตานะวุตตตา ต่อมานะครับ ภาโวอันว่าความที่ ตัสสะ แห่งคำนั้น ใส่ปุคเลนะเข้ามาอันบุคคลวัตตพะ พึงกล่าว นะครับวัตตพะพึงกล่าว ได้นะครับ ทีนี้ สองคำนี้ นะบางที ก็แปลอีกอย่างได้นะครับ คือ แปลว่าเนี่ย ตัสสะวุตตภาโวนะครับ ภาโวอันว่าความที่ตัสสะวจนะสะแห่งคำนั้นปุคเลนะอันบุคคล เดี๋ยวใหม่อันว่าความที่แห่งคำนั้น แปลหนุนขึ้นมานะครับนี่แปลหนุนคำนี้ขึ้นมาเป็นคำ อันบุคคลกล่าวแล้วนะครับแปลหนุนคำนี้ขึ้นมาเพราะว่าวุตตะเนี่ยอยู่หน้า ภาวะซึ่งเป็นธาตุที่ เป็นภูธาตุแปลว่ามีแปลว่าเป็นนะครับก็แปลหนุนคำว่าเป็นคำขึ้นมานะบางครั้งบางทีเราก็จะเห็นครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยสอนแปลแบบนี้นะครับแต่ก็ได้ทั้งสองนะครับ อันว่าความที่ แห่งคำนั้น เป็นคำอันบุคคลกล่าวแล้ว แปลหนุนคำนี้ขึ้นมานะครับ หรือตรงนี้เองก็เหมือนกันอันว่าความที่แห่งคำนั้น เป็นคำ อันบุคคลพึงกล่าว ฉะนั้นจะแปลแบบนี้หรือ จะแปลแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับต่อมา ข้อที่2ภาวะศัพท์หรือตตะตาปัจจัย นะเข้าสมากับยุปัจจัย เข้าสมากับยุปัจจัยยุปัจจัยจะมีรูปเป็น นะนะนะครับเพราะว่ายุจะถูกแปลงเป็นอะนะนะครับ เข้าสมากับยุปัจจัยให้แปลว่า อันว่าความเป็นคืออันตรงนี้ต้องจำไว้นะครับคำแปลของเขา อย่างเช่นคำว่าตัสสะคมนะภาโว คมนะเนี่ยมาจากขมุธาตุแล้วก็ยุปัจจัยแปลงยุเป็นอานะนะครับแปลงยุเป็นอานะต่อกันก็เลยเป็นคมนะ นะ ทีนี้แปลยังไง ภาโวแปลว่าอันว่าความเป็น นะครับภาโวแปลว่าอันว่าความเป็น ส่วนคือเนี่ยเป็นคำเชื่อมของสมาสนะครับเป็นคำเชื่อมของสมาส อันว่าความเป็นคือ คำนะก็แปลว่าอันไป รวมกันก็อันว่าความเป็นคืออันไป ตัสสะปุคลัสสะแห่งบุคคลนั้น นะครับแห่งบุคคลนั้น ตรงนี้เป็นคมนะภาโวหรือจะเป็นคมนัตตังนะเนี่ยลงตตาปัจจัยต่อท้ายเป็นคมนัตตัง ลงตาปัจจัยต่อท้ายก็เป็นคมนะตา แปลเหมือนกันนะครับคมนะภาโว คมนัตตังแล้วก็คมนะตา ก็แปลว่าอันว่าความเป็นคืออันไป แห่งบุคคลนั้น อันนี้ก็คือ ถ้า ต่อกับยุปัจจัยนะครับให้แปลแบบนี้ วิธีสังเกตก็คือเห็นณตรงนี้นะครับ ต่อมา ภาวะศัพท์หรือตตตาปัจจัยเข้าสมากับบทนามเข้าสมากับบทนาม นะ ให้แปลว่า อันว่าความเป็นแห่ง นะครับ อันว่าความเป็นแห่ง เข้าสมากับบทนามนะครับอย่างเช่นคำว่าราชะ ราชะพระราชาเนี่ยเป็นบทนามนามนะเป็นบทนามนามนะครับพระราชา นะบทนามนามก็อย่างเช่นปุริโสบุรุษ นะขัตติยกัญญา ขัตติยกษัตริย์อย่างเงี้ยนะครับราชะพระราชา ตรงนี้ก็จะเป็นศัพท์ที่เป็นนามนาม นะ ศัพท์นามนาม ต่อกับภาวะศัพท์หรือตตตาปัจจัยนะครับจะแปลว่าอันว่าความเป็นแห่ง นี่ก็ภาโวอันว่าความเป็น ภาโวเนี่ยนะครับอันว่าความเป็นราชาก็แห่งพระราชา นะอันว่าความเป็นแห่งพระราชาหรือจะเป็นตตะปัจจัยก็จะมีรูปเป็นราชัตตัง นะก็แปลว่าความเป็นแห่งพระราชา หรือจะลงตาปัจจัยก็เป็นราชตา ก็แปลว่า ความเป็นแห่งพระราชา นะครับ เนี่ยถ้าต่อกับบทนำนามจะแปลอย่างนี้นะครับอันว่าความเป็นแห่ง ต่อมานะครับ ข้อที่ 4 ภาวะศัพท์หรือ ตตตาปัจจัย เข้าสมากับบทคุณนามนะบทคุณนามนะครับ จะให้แปลว่า อันว่าความที่แห่ง แล้วก็กลับมาเป็น ครับ อย่างเช่นตัวอย่างว่า ตัสสะ มหลกะภาโว นะ มหลกะแปลว่าแก่นะครับ แปลว่าแก่ คำว่าแก่เนี่ยเป็นบทคุณนามนะครับ เป็นบทขยาย คนแก่อย่างเงี้ยคำว่าคนเนี่ยเป็นนามนามคำว่าแก่ก็เป็นคุณนาม ฉะนั้น ถ้าบทคุณนามต่อกับภาวะศัพท์ แล้วก็ตตตาปัจจัยนะครับ จะแปลแบบนี้ ดูนะครับ ภาโว อันว่าความที่ ตัสสะปุคลสะแห่งบุคคลนั้น นะมหลกะเป็นคนแก่ นะครับ ให้แปลแบบนี้ อันว่าความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นคนแก่ นะนี่คือวิธีการแปลนะครับ อันว่าความที่แห่งบุคคลนั้นเป็นคนแก่ วิธีการแปลที่ว่ามานี้เป็นการแปลแบบ พยัญชนะนะครับ การแปลมี2แบบใช่ไหม มีแปลโดยพยัญชนะกับแปลโดยอรรถ แต่ที่อธิบายมาทั้งหมดนี้เป็นวิธีการแปลโดยพยัญชนะนะครับ นี่ก็เอาไปใช้ประกอบ กับการแปลนะครับ เพราะว่าเวลาภาวะศัพท์แล้วก็ ตตะตาปัจจัยเข้าสมานี่แปลยากอยู่นะครับกำหนดยาก เห็นไหมครับ มีวิธีแปลทั้ง4แบบ แล้วเวลาไปเจอใน ธรรมบทจริงๆเนี่ย บางทีเราเจอศัพท์ยาวกว่านี้นะครับจะไม่สั้นแบบนี้ ฉะนั้น 4 หลักเกณฑ์ในการแปลนี้ต้องจำไว้ให้ดีนะครับ จะช่วยในการแปลหนังสือของเราได้อย่างมาก เอาละวันนี้ก็ ถือว่าจบภาวะตัทธิตโดยเรียบร้อยนะครับ ไม่มีข้อตกหล่น ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเห สุขิตาโหทะทุกขามุจจทะ